ใส่หน้ากากอนามัย ไม่ให้เจ็บบริเวณหู ด้วยกระดาษ A สี่ มีด้วยเหรอ มีครับ ทุกวันนี้เพื่อนๆใช่ไหมครับ จะไปไหนมาไหนหรืออยู่ที่บ้าน จะต้องใช้หน้ากากอนามัยใช่ไหมครับ เพื่อป้องกันเจ้าเชื้อโรคหรือเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งกำลังระบาดอยู่ในขณะนี้นะครับ ซึ่งหน้ากากอนามัยนะครับ หลายๆบริษัทหลายๆที่เขาก็พยายามออกมาหลายๆรุ่น เพื่อให้เข้ากับใบหน้าของเราให้แนบชิดติดกับใบหน้าของเรานะครับ เท่าที่จะทำได้ นะครับ แต่ ผมเชื่อเลยว่าเพื่อนๆทุกคนจะต้องเจอปัญหาคือใส่หน้ากากอนามัยไปนานๆแล้วจะรู้สึกว่า มันจะเจ็บบริเวณใบหูเรา ใช่ไหมครับ ปัญหาเหล่านี้ จะหมดไปด้วย กระดาษ A สี่ เพียงหนึ่งใบ เชื่อไหมครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีวิธีการทำอย่างไรนะครับ กระดาษ A สี่ นะครับ เราทำการพับ ครึ่งหนึ่งอย่างนี้นะครับ ครึ่งหนึ่งแล้วเราก็แบออกมานะครับ หลังจากนั้นเราก็พับด้านล่างขึ้นไปได้ครึ่งหนึ่งของกระดาษนะครับ แล้วก็ข้างบนขึ้นไป ลงมานะครับ ลงมา หลังจากนั้น ด้านนี้คือด้าน ขวามือนะครับ เราก็พับมุมบนลงมาเป็นสามเหลี่ยมนะครับ มุมล่างขึ้นไปนะครับ เป็นสามเหลี่ยมเหมือนกัน ด้านซ้ายมือก็เหมือนกันนะครับ เราก็ทำการพับเป็นสามเหลี่ยมด้านบน แล้วก็พับสามเหลี่ยมด้านล่างนะครับ หลังจากนั้น เราก็ทำการ พับ ด้านซ้ายนะครับ ด้านขวานะครับ ไปอย่างนี้นะครับ ก็ด้านซ้ายเหมือนกันนะครับ พับไป หลังจากนั้นเราก็จะได้ลักษณะอย่างนี้ใช่ไหมครับ ให้เราทำการ กลับเอาด้านหลังขึ้นมาข้างบนนะครับนี่ นะครับ เราก็จะได้รูปลักษณะอย่างนี้นะครับ ให้เราทำการพับเหมือนเดิมนะครับ พับเป็นสามเหลี่ยมด้านบนลงมา สามเหลี่ยมด้านล่าง ขึ้นไป แล้วก็ทางซ้ายมือเหมือนกันนะครับ สามเหลี่ยมลงมา แล้วก็สามเหลี่ยมข้างล่างขึ้นไปนะครับ หลังจากนั้นก็จะได้ลักษณะนี้ไหมครับ ให้เราทำการพับตรงนี้ขึ้นไปข้างบนนะครับ มุมที่เหลือนะครับ ข้างล่างข้างบนก็เหมือนกันนะครับ พับลงมาปั๊บ เสร็จแล้วเราก็จะได้ลักษณะอย่างนี้ครับ พับ นี้ขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ หลังจากเราทำเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้เจ้ากระดาษ A4 เหลือเพียงเท่านี้นะครับ ชิ้นส่วนมันจะเหลือเพียงเท่านี้เองนะครับ ได้รูปร่างลักษณะเท่านี้นะครับ ต่อไปเราจะนำมาใส่ที่แมสของเรานะครับ วิธีการทำยังไง เดี๋ยวดูกันเลยนะครับ นี่ครับ นี่แมสของเราใช่ไหมครับ วิธีการใช้ก็คือเอาตรงนี้นะครับ ใส่ไปที่แมสของเรา เอาไปเกี่ยวนะครับ เห็นไหมครับ ข้างนี้เหมือนกันนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ นี่ พอใส่เราปึ๊บ พอใส่ไปแล้วนะครับ เราจะรู้สึกว่าเราจะไม่เจ็บบริเวณใบหูแล้วนะครับ ข้างๆหูเราจะไม่เจ็บแล้วนะครับ และที่สำคัญนะครับ เห็นไหมตรงนี้ไหมครับ จะไม่มีช่องว่างแล้วเห็นไหมครับ มันจะแนบเนื้อของเราไปแล้วนะครับ ทั้งสองข้างเลย เห็นไหมครับ จะแนบเนื้อไปที่ ใบหน้าของเรานะครับ นะครับ ทำตัวเดียวได้ประโยชน์ทั้งสองอย่างคือ ป้องกันการเจ็บบริเวณใบหู รอบๆหู และสองทำให้แมสที่เราใส่อยู่ แนบชิดติดกับใบหน้าเรามากยิ่งขึ้นนะครับ และที่สำคัญนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมใส่หมวกด้วย ป้องกันฝุ่นละอองนะครับ เวลาเราเดินไปไหน หรือป้องกันไม่ให้ แสงแดด ส่องเราจะได้ไม่ร้อนนะครับ ถ้าสมมติเพื่อนชอบคลิปนี้กดไลค์ให้ด้วยนะครับ และก็กดแชร์ ที่สำคัญกดติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้ ขอเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย